ปุโรตนุตัตุวิกโลโตคัสุโนปันสัมนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตี๋ยติวาคัปโทพุทธังสานุมวทีาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคัสุโนปันสัมนาราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิตีอิ

ติวะคัปโทพุทนังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตอทูวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอติวะคปโทพุทนังสานุตมวเทธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอ

ตีวะคัปโทพุดนังสาหนุดมะวะเทิธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิทโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอติวาคัปโทพุดนังสาหนุตมวเทิธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอาวาคัปโสปิเตอ ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัตติระสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิตี ติวะคัปโทพุดนางสานุตมวิเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุดนางสานุตมวิเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอาวาคัปโสปิตี ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอาวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอาวะคัปโสปิตี

ตีวาขปโทพุทณังสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัถุวิกโลโตคะสุโนปนสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวาคปโสปติอีติวาคปโทพุทณังสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัถุวิกโลโตคะสุโนปนสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอาวะคปโสปติอี

ติวะขปโทพุทธังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัุวิกโลโตคะสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวะขปโสปิติอิติวคขปโทพุทธังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัุวิกโลโตคะสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวะขปโสปิติอิ

ติวะคัปโทพุทนังสานุตมวเทิธาสติระสามัธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอติวะคปโทพุทนังสานุตมวเทิธาสติรสามัธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอ ตีวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามัธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอาวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามัธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตี ตีวะคัปโทพุทนังสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิติอีติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิติอี

ติวะคัปโทพุดนังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุทนังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตี

ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอาวะคัปโสปิเตอติวะคปโทพุดนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอาวาคัปโสปิเตอ ติวาคัปโทพุดนังสานุตมวเทธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิเตอติวาาะคัปโทพุดนังสานุตมวเทธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิเตอ ติวาคปโ,โท HO พุาาพท,พท Louise นังสานุตมวเทถาสติระสามัิวาาคังสมตธรสรมสริปุโรตนุตตุวิกโลโตคาสุโนปันสนัมนราชชาวิโธพุสัมมาสัมหังรา,วา,งาอวะคปโสปิติอ ตีวะคัพโทพุดนังสาหนุดมวเทธาสัติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอติวาคัปโทพุทนังสาหนุดมวเทธาสัตติระสามะธรรมสาริปุโรตนุตัทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัพโสปิเตอ ติวะคปโทพุดนางสานุตมวเทธาสัติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนาราชชาวิโทปุสัมมาสัมหังระาาอวะคัปโสปิตีติวะคัปโทพุดนางสานุตมวเทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทปุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิตี ติวะคัปโทพุทนังสานุตมะวะเทธาสัติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตค oh าสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิติอิติวาคัปโทพุดนังสานุตมะวะเทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคา oh ama, สุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิติอิ ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตีติวะคัปโทพุดนางสานุตมวเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิตี

ตีวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตีติวาคัปโทพุดนางสานุตมวเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโตภุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิตี

ติวาคัปโทพุทนังสานุตมวเทิธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิเตอติวะคัปโทพุทนังสานุตมวเทิธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอ ติวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิติอีติวาคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิติอี

ติวะคัปโทพุทนางสานุตมะวะเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอาวาคัปโสปิตีติวะคปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอาวาคัปโสปิตี

ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวิธทถาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอติวะคัปโทพุทนางสานุตมวิธทถาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิเตอ

ตีวาขาพโทพุทธังสานุดมวเทิธาสติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนาราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังรอาอวาคพาโสปิติอีติวะขปโทพุทธังสาหนุดมะวเทิธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนาราชชาวิโทภุสัมมาสัมหังระอาวะาคาพาโสปิติอี ติวะคปโทพุดนางสานุตมวิเทธาสติระสามัธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิติอิติวะคัปโทพุทนางสานุตมวิเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิติอิ ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวัธทธาสัติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิติอิติวาค oh ัปโทพุทนางสานุตมวัธทธาสัตติระสามธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิติอิ ตีวาคัปโทพุดนังสานุตมว tha, ิเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระาาอวะคัปโสปิเตอติวาคัปโทพุดนังสานุตมว ene, ิเทธาสติระสามธรรมสริปุโรตนุตทุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระาอวะคัปโสปิเตอ ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสติระสามัตธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวาคัปโสปิเตอติวะคปโทพุทนางสานุตมวเทธาสติรสามัตธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอ

ติวาคัปโทพุทธังสานุตมวธิธิาสติระสาะมะัธรรมสริปุโรตนุตัุวิกโลโตคะสุโนปนสัมนาราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอาวาคัปโสปิติติวาคัปโทพุทธังสานุตมวิธิาสติระสามัธรรมสริปุโรตนุตัถวิกโลโตคะสุโนปนสัมนาราชชาวิโทพุะสัมมาสัมหังรา,วาอวะคัปโศปิติ

ติวะคัปโทพุทนังสาหนุตมวเทิธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนาราชชาวิทโทผุสัมมาสัมหังรอาอวาคพาโสปิตีติวะคัปโทพุทนังสาหนุตมวเทิธาสติระสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคพโสปิตี ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสติรสามัธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอาวะคัปโสปิตีติวะคปโทพุทนังสานุตมวเทธาสติรสามัธรรมสริปุโรตนุตอทุวิกาโลโตคาสุโนปันสัมนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิตี ติวะคัปโทพุทนางสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทพุสัมมาสัมหังระอาวะคัปโสปิตีติวะคัปโทพุดนังสานุตมวเทธาสัติรสามะธรรมสริปุโรตนุตัตุวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอวะคัปโสปิตี ติวะคัปโทพุทนังสานุตมวิเทธาสติรสามัธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังระอาวะคัปโสปิเตอติวะคัปโทพุทนังสานุตมวิเทธาสติรสามัธรรมสริปุโรตนุตทถวิกโลโตคาสุโนปันสามนราชชาวิโทผุสัมมาสัมหังราอวาคัปโสปิเตอ